สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมคุณนนท์การเกษตรอีกเช่นเคยนะครับมาพร้อมลูกชายนะครับ เพชรน้อยนะครับ วันนี้อยู่ที่สวนนะครับสวนอะไรลูก หน่อไม้ฝรั่งนะครับที่ปลูกลงดินนะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการดูแลหน่อไม้ให้มันติดดอกออกผลนะครับ หลักการนะครับก็ไม่ยากนะครับก็ปล่อยให้เขาเป็นหน่อนะครับแล้วก็ดูหน่อที่หน่อโตหน่อใหญ่สมบูรณ์นะครับ ให้เขา ยืนต้นสูงไปเลยนะครับ ก็คือช่วงที่จะให้เขาติดดอกออกผลก็คือช่วงหน้าหนาวไปหาหน้าร้อนนี่นะครับก็คือปล่อยเขาไปเลยไม่ต้องไปถอนต้นถอนอะไรเขาไปกินนะครับ ก็ปล่อยไปนะครับ การดูแลนะครับก็คือต้นไหนที่เขาไม่ติดดอกออกผลเราก็ตัดครับ ตัดนะครับตัดโน่นครับมองดูนะครับตัดทิ้งไว้ เพื่อให้เขาแห้งเหี่ยวตายแล้วก็ค่อยถอนนะครับถ้าเราถอนตอนนี้เดี๋ยวไปโดนดอกโดนผลเขา นะครับแล้วก็ร่วงนะครับโอเค แล้วก็ทำหลักเสาหลักยึดไว้ครับเสาหลักยึดไว้นะครับผูกไว้เพื่อไม่ให้โคนต้นเขาล้มเขาหักแล้วก็โคนต้นไม่สมบูรณ์ นะครับ ผลเขาก็จะได้เจริญเติบโตอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับผลเขาก็จะได้เจริญโอเคเดินดูต่อลูก เดินไปดูต้นต่อไปต้นไหนลูกต้นที่มีดอกเยอะๆนี้ใช่ไหม ต้นนี้ใช่ไหมลูก ต้นไหนต้นนี้ได้ไหม ต้นนี้นะครับตัวนี้ก็มีดอกเยอะนะครับเห็นไหมครับ เราก็จะเอาแต่ ต้นที่เขามีดอกไว้นะครับต้นที่เหลือเราก็ตัดนะครับ แล้วก็ทำหลักยึดไว้ผูกเชือกยึดไว้นะครับตัวนี้กำลังจะสุกนะครับกำลังแก่แล้วนะครับสมบูรณ์ นะครับ การใส่ปุ๋ยนะครับก็เป็นปุ๋ยมูลไก่นะครับมูลไก่ผสมดินนะครับดินร่วนปนทรายนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินไปดู วิธีผสมนะครับของผมนะครับ การดูแลก็แล้วแต่ใครนะครับเทคนิคของใครของมันนะครับเวลาปลูกก็จะมีเทคนิคของใครของมันอยู่แล้วนะครับไม่ต้องแล้วก็มาดูต้นนี้เห็นไหม
อันนี้ไหม
ลูกดกไหมลูก ลูกดกนะครับ ไปดูต้นที่สุกหน่อยลูกต้นที่สุกอยู่ไหน อยู่ตรงไหนครับ
ตรงนี้
อยู่ตรงนี้มาดูไปดูต้นที่สุกผลสุกหน่อยเป็นยังไงเอามาดูหน่อยยกโอ้ยเปียดเอ้ย พ่อตกสระแล้ว
เอ้ย
มาดูต้นที่สุกหน่อยไปเก็บเมล็ดที่สุกให้หน่อยผลที่สุก เอามาดูหน่อยสิ เอามาบีบใส่มือพ่อหน่อย ตัวนี้ยังไม่สุกเท่าไหร่เอาต้นผลสุกๆลูก นี่เห็นไหมผลแดงๆเยอะๆนี่นะครับโอเคเอามา
นี่เหรอ
เอามาครับ เอาบีบให้มือบีบใส่มือพ่อ มือลูกชายมีแต่ขี้ดินนะครับ เล่นดินกับพ่อ นี่นะครับบีบออกมาก็จะเป็นผล ที่สุกแล้วก็มีเมล็ดที่โตเต็มที่นะครับไม่มีเมล็ดลีบเลยนะครับนี่ครับมีอยู่4เมล็ดนะครับอันนี้คือเขา สมบูรณ์ดีนะครับก็คือจะสุกสีแดงเต็มต้นเลยนะครับถ้าเขาสมบูรณ์นะครับถ้า เขาไม่สมบูรณ์นะครับเขาก็จะเป็นเมล็ด เป็นผลสีเหลืองๆออกส้มๆนะครับก็จะไม่สมบูรณ์นะครับ
พ่อตกสาบ่
<laughs> พ่อตกสาเอาลูกยกขึ้นลูก โอเคนะครับก็พามา ดูเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับอันนี้ก็เต็มเลยนะครับอันนี้ก็คือการปล่อยให้ติด เมล็ดติดผลนะครับ เดี๋ยวก็จะได้ขยายพันธุ์ต่อนะครับ ส่วนนะครับที่เหลือนะครับผมก็จะต้องทำให้ เสร็จนะครับ ช่วงนี้ก็งดนะครับไม่ต้องไปเก็บ หน่อเขากินนะครับผมจะเอาพันธุ์นะครับ อันนี้ก็คือต้องทำอีกเยอะนะครับ
คือพ่อใช่ไหมนี่ก็
หลายนะครับ ส่วน การ อ้าว เดี๋ยว พาเดินมา การผสมดินนะครับเดี๋ยวผมพาเดินมาดูนะครับดินนะครับ ที่จะใช้นะครับก็เป็นดินร่วนปนทรายนะครับแล้วก็ผสมกับมูลไก่ ที่ผสมแกบนะครับก็ ใช้ในอัตราส่วน1:3นะครับแกบผสมมูลไก่1ส่วนแล้วก็ดิน3ส่วนนะครับก็ผสมไปเลย แล้วก็เอาไปเทนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็รดน้ำนะครับ ที่เหลือก็ต้องดูแลนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็เก็บมาฝาก <laughs> นิดๆหน่อยๆนะครับก็มาฝากนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะปลูก หน่อไม้ฝรั่งไว้กินเองนะครับก็ปลูกไว้สัก50นะครับก็พอ30-50นะครับส่วนผมก็ ปลูกไว้กินแล้วก็มีไว้ขายตามหมู่บ้านนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับ หน่อไม้ฝรั่งนะครับดูแลไม่ยากไม่ค่อยมีโรคมีภัยอะไรนะครับ โอเคครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านนะครับที่ติดตามกับผมคุณนนท์การเกษตรนะครับแล้วก็ลูกชายอะไรเพชร บ๊ายบายหน่อยลูกบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ